สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถที่อยากจะแนะนำมาฝากสมาชิกหนึ่งคันนะครับ รับรองว่าสวยสมบูรณ์น่าใช้มากๆนะครับ กับ Toyota Prius Hybrid นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ ออปชั่นครบนะครับ คันนี้รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ สีสวยเต็มนะครับ สภาพสวยมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ ราคา สองแสนห้าพัน บาท ผ่อน สี่พันหกร้อย โดยประมาณ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ เช็คศูนย์ตลอด อืม มาดูได้ครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้นะครับ ออปชั่นครบเลยครับ ปัจจุบันผมใช้ไฮบริดอยู่ครับ ใช้ Prius Hybrid รุ่นนี้นะครับ ของผมก็ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด จดปี สิบสอง นะครับ รถคันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้อยู่ทุกวัน บอกเลยว่าใช้ดี และก็แจ่มครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ อย่างน้อยก็มี สิบแปด สิบเก้า กิโลลิตรได้นะครับ ใครที่เข้าใจและก็ขับเป็นยิ่งประหยัดเข้าไปอีกครับ ระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แอร์เย็นทั่วถึงนะครับ ดูภายในสภาพงามมากๆนะครับ รถ Prius Hybrid น่าใช้ครับ บอกเลยว่าน่าใช้ข้อมูลหาได้ทั่วไปนะครับ ใน Prius ขับก็ได้นะครับ สำหรับเรื่องสภาพคันนี้เราคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ ไมล์ประมาณ สามแสน กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โดยรวมสมบูรณ์ครับ ถึงรถจะใช้เยอะแต่ดูแลศูนย์นะครับ มาชมดูได้ครับ กล้าการันตีว่าสวยจริงสภาพเกรด A ครับคันนี้ ใครที่หาใช้งานนะครับ มีปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีออปชั่นเยอะมากๆ แม้กระทั่งที่ฉีดไฟหน้ายังมีเลยนะครับ ปกติมันจะมีแค่ฉีดกระจกกันนะครับ Prius นี่เขาทำที่ฉีดน้ำไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ มีปัดน้ำฝนด้านหลังก็มีเบาะคู่หน้า เออไม่ใช่คู่นะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ พับเบาะได้กว้างมีพื้นที่นะครับ ก็ลองคำนวณและเช็คหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าปัจจุบันหลายๆท่านอาจจะกังวลเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ผมเช็คมาหมดแล้วครับ แบตเตอรี่นี่ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ครับ เมื่อเทียบกับความคุ้มค่าในความประหยัดที่เราใช้งานนะครับ คุ้มครับ ซื้อทองเก็บไว้ครับ ถึงเวลาก็เอาทองไปจำนำนะครับ แล้วก็ไปซื้อแบต เราก็ผ่อนทองก็ได้นะครับ อ่า เป็นอีกหนึ่งทางเลือกผมใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อเซฟไว้ก่อนครับ ประหยัดไว้ในทอง ถึงเวลาจะเปลี่ยนแบตก็ไปเปลี่ยนนะครับ คันนี้เปลี่ยนมาแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เหลืออีกใช้ได้โดยประมาณ ถ้าเทียบโดยเฉลี่ยก็น่าจะมี สี่ ปีโดยประมาณนะครับ สำหรับแบตเตอรี่ที่ยังใช้ได้ต่อนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ของผมเนี่ยติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ยิ่งประหยัดเข้าไปอีกโลละไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ ผมกล้าการันตีเลยครับ ว่าไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ สำหรับติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ แจ่มจริงๆนะครับ ผมเติม สามร้อย ไปกับบ้านบึงปิ่นเกล้านี่ขับสบายมากๆนะครับ สำหรับเติมแก๊สนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ จัดไปครับ มาดูครับ หาข้อมูลก็ได้ครับ สงสัยแบบไหนถามผมก็ได้ครับ รู้